ุยขนาด้อ้บ้านแอมมาเลยดวายโกงบ่เนาะดินหมักดอกอยากดอกอยกังดินมักบีน้ำคุอเฉียมพุทธิลลออ่มานัง oh, <my. S 2> อาโนไปเช่ไปลิ้นบออ์มาว oh, <my. S 2> ล้วนี่ oh, <my. S 2> ยูดยโทรศัพท์นหมักหลายๆเลย <Okay. S 1> นึ่งสองสม บรรยากาศดีเน,ะเนาะเวลาห้าโมงย่งตอนนี้ห้าโมงย่งตอนเย็นแล้วตอนนี้ ายสดีและสวัสดี่มแม่พีนองกองไยเบื้สู่ผู้สุขคนโนโบวาจะอยู่ภายในประเทศหรือว่าอยู่ต่างประเทศยินดีต้อนรับเข้าสูส่ช่องของรับคนเดินทางด้อยทาสบายดีคือหนึ่งเนาะตักายสบายดีพี่นองทางสหรอาอบิริกาและอยู่ทั่วทุกมุมของโลกเนาะวันนี้วอรัดเดินทางมาบาดเดนสวรรค์พเพอรเซโปนแฟรธนเขศคนเดอบ้านนี้เป็นบ้านติเศกับ สไตลเด่นเวียดนามเลยบ้านนี้นะทุกคนเลยทิศกบเวียดนามเนาะข้าวฝากไว้คุณถือว่าเป็นประเทศเวียดนามทุกคนีนบรรยากาศในยามคำ่ำตอนนี้เวลาห้าโมงแรกเนาะโอ้อากาศเย็นซุมน่มซ้ำเนาะมีฝนล่อยในหนึ่งเนาะนปล่อยโปรย,ยไป<อ>ห้าโมงย่งๆตอนนี้เนะาะพระเทนฮอดห้าโมงตรงซ้ำก็ลัางห้าโมงย่งแต่ว่าคือวัยจกมืดเลยใ่ยามนี้นะอาการเย็นแห้ง สองคืนแล้วเนาะน้ำหมอกตกแห้งหมเมื่อเช้านี่แล้วก็เมื่อวานนี่ก็ตกแห้งทุกคนน่บรรยากาศดีรายเนาะค่อนข้างว่าจากหนาวละเพราะว่าบ้านนี้ในแต่ละปีนี่ตกยามหนาวใน,นก,ก็คนก็มักโ่ล่ได้แถวนี่นะ <S <S ขึ้นมาจากเมืองเซปุกนกนับห้าสิบกิโลเมตรเนาะมาหอดู่บ้านนี้อือว่าเป็นบ้านเศรษฐกิจพิเศษของเมืองเซปุนทุกคนเลย <S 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 บ้านใหญ่แดนสวรรค์นเนาะ ที่นี้จะมีทั้งคนเวียดคนลาวคนจีนมาทำธุรกิจเนาะที่บ้านนี้่กี้ทั้งหลายคนจีนมาค้ามาขายเนาะที่นี่ฮันตัวยังคานค้าห้านึงกว่าบัิการบาร์บลอิบลูงตลาดเนาะบางโซนหลังเห็นยุ่จีนเขาจะมาขายเครื่องเนาะแต่เมื่อนี้ฮันจักย่างหรือบอ่อนะเนี่รถน่าจะมาแต่ตลาดเวียด บ้านนี้เนี่ยเขามักไปซื้อของอยู่ของกินอยู่ตลาดเวียดคนใดทุกคนเลยเพราะว่าเป็นบ้านที่ว่าติดกบสเสดแล้วเขาเจ้าเข้าเวีดเยดง่ายเนาะไปประเทศเวียดนามมันบริมีแม่น้ำอย่างเด้กกันกว้างเท็กแต่ป้าไม้ชื่อนอะสายล้อมเส้นเสเดินก็เ,เลยเข้าไปง่ายทุกคนเลยบ้านนนี้จะมีคนสามชนเผ่ามาอยู่เลยเนาะเผ่าลาวลุ่มลาวสูงลาวทิ่ง อายุบาลนี่จุนสู่ร่วมการค้าระหว่างไต้เดนอและเวียดนามจากนี้นนานหานครไคยชนพบวิหารประมาณ2อ0รหรือ2อ0ีกิโลเมตรที่เลยกดใช้เวลาในการเดินทางประมาณ5ชั่วโมงเนาะรถบัสโดยรถบัสนี่ถ้ารถสร่วนตัวนะครับประมาณ4ชั่วโมงในกระหอดแล้วแดนไวน้ายแน่จังน้อยฮะนะระบบเส้นทางในเป็นเส้นทาง ลาดยางมาต่อยคนนี่สวยงามเลยรถบรรทุกนี่ลหลายหลายเลยบริษัทจะพาทุกคนไปเลาะเบึ้งบรรยากาศภายในบ้านอาลูนบ้านอาลูนเนี่ยเป็นหมู่บ้านทิศแทรกับไสด็ดนกนันในห้างจ้างนี้ประมาณ4ี่ห้าร้อยเมตรด่และววเายลีขัจเจริญรถทุกคน พลาดเลยรถหลายขนาดเลยผู้สาวกหา็หลายหลายเลยผู้สาวในบ้านนี้บ้านนี้เป็นบ้านใหญ่เนาะดังนั้นจะมีบ้านอาโลนบ้านปลาลาดลอยปลาลาดญ่นี่ขึ้นกับบ้านใหญ่แดนสวรรค์นี้พี่น้องเวยนักท่องเที่ยวก็มาหลายเลยวัเน,นี่ยเห็นคน าต่างประเทศเนาะน่าจะแม่นมาตแต่ยโยโแถวยุโรปแค่นัน้นแหละสูงๆขาวๆเนาะผมยเงเปัญญาหงไปนักท่องเที่ยวมักย่างขนาดเลยจะมีวัดอยู่ตรงพระพุี่ข้างหลังของวลาดนี่มีวัดอยู่ถึงผู้เน,ะนาะประชาชนชนใหญ่แม่นนับถือศาสนาพุทธประชาชนที่อยู่ในขเขตกีดนี่นะขเขตบ,บ้านใหญ่เดชสวรรค์แต่ว่าบ้านัวลาด ปานอาโรนปลานอยปลานย่อยจะนับถือผีส่วนใหญ่ทุกคนเลยตัวประยุนี้จะมีแต่คนนับถือศาสนาพุทธลดหรี่ไล่หลายคำศรีน,นี้เองอาโมงเกี่ยวกับทรงเทศกาลแห่งสิไหลจะน้อยนี่อันนั้นช่วงวันวันอานนทิตยี่4กุมภาพันธ์ถูกไหม สิดชี่กุมภาเนี่แห้งหลายนคนอากาศมันเย็นเย็นหนาวเย็นชุดๆเลยอยู่เขตนี่นะมีคนปล่อยบัลลัดเคยมานฮะ่วงงานชิดชี่กุมภานะเขาจัดโตดด๊ะคณะได้ยู่แถวนี่เดยงคนมีเงินหลายเนาะอยู่นี่สไลมีแต่พ่อาค้าแม่ขายอยู่ในเขตนี้นะบัลลัดเคยมาเล่นตะเก่าเนาะแต่สมัยบัลลัดเป็นบ้าขึ้นไม่ไน,นะบัลลัดมาเล่นตลอดเลยอยู่แถวนี้ ตัวปิตดดาหน้ามาเที่ยวม,มาส้มเดี่ยจะมีวัดใไงเนาะมีพระพุทธรูปองใหญ่ประดิษฐานไว้อยู่ทั้งวัดชื่อวัดนะวัดผู้ล่ามาดูเลยวัดผู้ลา่าแดนสวรรค์เ<อ>ดี๋ยวจังไรบริษัททีพาตุคนที่รถล,ลอ้อเข้าไปบ้านอาลูนเนาะเบิ่งภาพบรรยากาศบ้านอาลูนนี่ประกอเป็นยังไงเนาะวิถีชีวิตในยามแรกดูดินะขเขาจะเอาใช้ชีวิตแบบไหนเนะาะโคนเนาะสาวก็หลายบางทีรถไก่ไปไกลมา,ายอยู่ ขำๆทำนี่มุสามากที่ล่อๆนะนี่ฮงเฮียนฮงหมอน้อยเดี๋ยววันรับใบฮอดจะรีวิวให้ทุกคนเบิงนะ้งเนาะว่าฮงหมอน้อยมันเป็นยังไงโงเฮียนก็มี่ฮอดพุ่นแหละมอสอุ่นแหรกมอสอนี่จะไปไก่ในประมาณสามกิโลเมตรไปนี่จะอยู่ทางบ้านห้วยสานคนเดียเพราะแอมไม่มีบ้านห้วยสานบ้านเบื้องเรปทางที่ตะเวนตรง มีบ้านเพิ่องช่งเป็นบ้านผูไทยเล่บ้านห้วยจางกับบ้านผูไทยจนบ้านกุ๊กกู้บ้านกุ๊กกู้เนี่เป็นบ้านของคนชนเผ่าบารูเนาะเป็นบ้านน้อยเดียวมื่นมื่นบรัชพาทุกคนเขาไปบึ่งบรรยากาศบ้านกุ๊กกู้เนาะเป็นบ้านน้อยประมาณชิดซาวลังคาเฮือนนี่แหละที่ชีวิตของเขาเจ้านี่เป็นอะไรบรัชพาไปบิ่งมื่นก่อนวันนี้มันจะค่ำแล้วพี่น้องไยจะพาลองบึงบ้านอาโลน บาลอโุณนี่ก็เป็นบ้านของพี่น้องสุดเผ่าบรูเช่นเดียวกันนะภายในหมู่บ้านในสุ่หลายก็นันบเธอพียองไปปรรทุกตันนี้บรรทุกหลายมากเลยเต็มเลยสุดยอดเลยบรรทุกเถืองอุ่งฆ่านะขอบรรทุกแต่ละเถืองไม่ละคันหนึ่งพี่น้องเไยแล้วจะแม่ลากออกมาแต่ ฮาราบริษัทตัวนั้นเราละมาไว้อยุก่กะดังนี้ขเขาแก่ใกล้ๆเนี่ยขเขาแก่หลายมาแก่เรือบ้าควาแห้งขนาดเลยนะสันติแก่ตอนนีโทราพท์มาเออทเน,นี่แห้งคักเด้พี่ดอกไปหลัก ดาสัญญาลักเก่าเนี่ยบัลาัชไจต์เน็ตลักเก่าแห้งเป็นนั่นแห้งอะไรยอดเลยอาชีพหลักๆของคนแถวนี้ก็คือพ่อค้าแม่ค้าชี่พอค้าแม่ค้าได้บานใหญ่เด่นสวรรค์เนี่ยค้าขายเนาะจะค้าขายกับเวียดนามจะชินค้ายังกรส่งไปส่งมาฮะและระหว่างสองประเทศเนี่ยทุกคนได้ือว่า เป็นบ้านที่มีเงินไขเศรษฐกิจก็ด,ดีอยู่ที่สมควรโยนอ,นอยู่แถวนี้เนาะน่ามาเที่ยวมาสม้มก็เลยมันเด่นชัดคือพระพุทธรูปองค์ใหญ่อยู่เทิงวัดพูะรามเด่นสวรรค์นั่นแหละลประดิษฐานไวยอยอนอ้อยู่เทิงวู้เนาะคือว่าเป็นบ่อบนที่ว่ามาเช็คอินนักท่องเที่ยวมาแต่ทางอื่นทางไกลนี่มักมาใายหูเช็คอินอยู่ในบนวัดใหญ่ยังยแหละ ไปอยู่ทั้งคู่เลยทังหดเลยและมีพระพุทธองค์งใหญ่ปฏิสถานไว้เท่านั้นคลิปองค์กรอรบหลัดเคยได้มาถ่ายไว้อยู่พีน่น้องมีเวลากะเข้าไปเซิร์ชเรื่อนๆลงช่วงช่วงฤดูเดือนห้าเดือนหกแหละเดือนห้าเดือนหกปรลัดได้ถ่ายไปคลิปหนึ่งเนาะแล้วก็บรรยากาศทางบ้านประหลดัดใหญ่ก็ได้ไปสัมภาษณ์เจ้าสาว,สาว เดี๋ยวพาทุกคนลาะเข้าไปทุกคนเนาะไปเบิ่งตั้งเื่งพี่รถจักรในละสบายรีบพันรีบนี้วาบวุ้ยรถใหญ่ี่รถจักรเอารถบรรทุกระพ่มงนยหลาย ปานอมเอ็มนี่คือแถวประลาบแถวอาโนอนแถวนี้ประน้อยประลาดไงแถวนี้ก็มีอาชีพค้าขายชนไงต้องหมามละกะอาชีพเอ่อสาวสวนคนปีกันแหละละกะก,กรรมรกนรถคนร่งหลายเลย พี่น้องมีโอกาสได้มาเที่ยวเนาะก็บแวะถ่ายหกเอ็นอยู่ในเขตนี้สุไลทุกคนที่จะไปเที่ยวแวงภาคกาอาเวียรนามคือแถวคองบิงฟองกีกก้แถวนี้อว่าจะไปนครตะนัง,นงโดยใช้รถ,ถสุไลามากมากผ่านเส้นทางนี่แหละเส้นทางหมายเลขเก้าเส้นทางนี้คือเส้นทางหมายเลขเก้าเนาะ ประมาณ2อ0ร้อกิโลเมตรจากสภาพมิตรภาพไห้ล่ามุกนาหารขับามาพอดฟังสวาารรค์เล้วก็ไปขึ้นรถนี่อยู่สถานนีอยู่ในตัวแขวงัตเมืองสวาารรคเขกหัน้น แตรงมาพี่เลยขี่รถโตโตก,ก็ได้รถเก่งก็มาได้สบายมี่ห้องแหมบ้านพักหลายแห่งห้องแหมนี่วอนเมื่อกี้นี่ห้องหนึ่งประมาณ 2, 150, สองแสนห้าหมื่นกี่คนเลย มัน,ปนเป็นคีบกันเป็นเงินบาทที่กะยอยู่ในแถวนี้บอลขาเจ้าอาวสาัสสั่งยังมาลงนี่เหออนน้นนย,นยนี่เดี๋ยวให้เบิ้งก่อนไปเป็นยังกลัมานี่ดองเลยมาทองตอทองเท,ท,ท,ที่ยวมีปัญหาด้านสุขภาพกลัมาแวะอยู่นี่เนาะสุขเสริมมาแวะนี่รถอยู่ทางขา้าบ้านอรุณ ถ้าข้ามูบ้านนี่คือว่าราดยางมาต่อยคะแนนได้แต่คนเลยอ่วันรับรอคืนนอสำหรับบรรบพักก่อนเมื่อกี้ทีวันรับรอไปนอกคืนหนึ่งสองแสนห้ามืันเกียร์นี่เป็นเงินบาทประมาณหกร้อยบาทอืมหม้อห่อนอกะสี่ร้อยบาทสี่หกสี่เนี่ยเงินบาทหนึ่งพันบาทต่อหกแสนห้าประมาณสี่ร้อยบาทต่อคน,น,นเลยปรมันนั้นแหละแล้วก็มีบอลถึงอีกประมาณห้องละแสนห้า ห้องละแสนกีบจะมีอีกตามเนาะอีกตามห้องคุณภาพของห้องอะนะเดี๋ยวที่รถต่ออีกใกล้ชะอดแล้วาลา voilà. บาราโลนี่ถือว่าเป็นบ้านเข้มซี่เลยทุกคนเลยบ้านเข้มซี่ฝนมีชีตของเขาเจ้าในยามแรกนี่มักลงอาบน้ำซีู่่บานมีไฟฟฟาไซเสันยามีเทเนิตแห้ง กรรมฮอดอาชีพหลักๆของคนในบ้านนี่คือเฮ็ดสวนบรรต้นบรนมันสปะหลังสวนกล้วยน้ำว้าภายในหมู่บ้านก็นมีโฮงเฮียนประถมสมบูรณ์สักแน่ผู้สาววารับเตี้ยวผู้สาวเนี่ยในเบิ่งผู้สาวทัพสามผู้สาวสวยได้บ้านดีๆทุกคนเลยสาวสุดเผาบรูสวยงาม ถ้าคนมีเด็กน้อยแลนลินบานบ้างตอนนี้เาลามาฮอตขอบเขตองเฮียนเีเจ้าทางเขามีป้ายหมดคน,นป้ายเขาโองเฮียนมีผู้สาวน้อยแลนเล่นอยู่กันโองเฮียนปฐมสูตรหลังเหงาแญ่เลย วเราจะพาขี่เข้าไปในบักเซอร์เห็ดผู้สาวที่พาคนย่อผู้สาวเนาะรายได้ของเขาเจ้ากะโซลนใก็ค่อนข้างดีอยู่แต่นี่ก็ยังมีบางครอบครัวบางคนที่ด้อยโอกาสกะยังยากจนคนหนึ่งแต่ว่าเปอร์เซ็นต์เปอร์เซ็นต์นี้เหลือน้อยแล้วที่เรียนนี้นะโซลนใหญ่ออยู่พอกินเนาะ chúng có những lắm bọc nhanh nhanh như nhanh nhanh sao nó nữa chứ không sao nó nữa chứ không sao nó nữa chứ không sao nó nữa จาวดินน <Draw. S 2> ั้นินอยู่ในเมียงนาบานสาวน้อยสาวน้อยลินอยู่นาบานเขาเจ้าเนาะดินมักดอกอยางดอกยังดินมักดีนํากลังที่ด้อก็เดบลัปาเข้ามาสายมายังมมีอยู่ไปานีู่านีน้โพมได้ปี2019 2020 อมแห้งได้แตวนี้นิยมไปอยูุทางนอคุณบดโงนอยู่สาวก,กำลังขี่รถออกทุกคนเลยไปใส่พืชเช้ขี่คุย,ยขนาดน,น,น้องเลยบดเนมมาเลยดูวายกงองบ้านอ๊บสาวน้อยเออไม่ใช่บอลัารสาวน้อยลินไม่น้องเลยจิลล์บด แต่ว่าทางในหมู่บ้านนี่เป็นยินแเดี <c> ๋ <oughs> จะดับเครื่อง <c oughs> บรรยากาศอีลานอโอ้ภูมีเือนหลังง่ายงามกับมีหลังบักงงยิงงงเดี๋ยวจะแฟนกล้องให้เบิ้งอันสาวน้อยนอยี้ นี่แหละบรรยากาศภายในโบบาลประมาณนี้เด้ทุกคนเลยเรื่อไรเขาเจาเออไปคนเครื่องลงแต่รถบรรทุกเนาะคนเครื่องลงแต่รถบรรทุกอยู่ในบริษทัทกูแหละพอได้อา,าตาสิคพาโยเนาะพอได้เงินเก็เกบใส่ใจในชีวิตประจำวันตามวัลสังพาดเออสัมภาษณ์สาว,วาหรือว่าน้องวาดนี่จะมีอะไรครับอยู่ประมาณแสนหนึ่งแสนปลายเนาะไปคนเครื่องแต่ละเท่นะ เพราะว่าเถือนนึ่งในประมาณสิบปลายคนประมาณสิบปลายคนแล้วมาแบ่งกันด้ประมาณเสียนหนึ่งเสียนปลายเนาะแต่ละเทือ่อแต่ละครั้งที่เพื่อนไปคนเครื่องลงในรถบรรทุกนะเอาไว้ในสางในโกดังของบริษัทมาด้ใ่ไครับ <Yeah. S 1> คือเชี่ยมคุทธิล่อมานังคุทธิล่เเเอเออสาวน้อยอมมุนเก็ตกมุนเก็ แบงงามเนาะแบงงามครับคนนึเด็กน้อยหลายขนาดในหมู่บานเลทุกคนเด็กน้อยหลายขนาดเนะพวกเจ้าเข้าห้องเฮียนอยู่วะห้องไหนนี่ห้อลากระห้าเนาะห้าปลสี่ป3สามคนนห้าปลอ %4 สี่ป3อสาม เดี๋ยวพ,พลัดเสียผ่านคนรอรอบิงหลายบอลอีกเนาะไปไปรอบิงหลายบาอลก่อนเลยไปที่ต่อวันนี้ สินเชกกองเบิ้งช so. ิลงง็ยอสาวน้อยนี่สาวน้อยเป็นสาวสุดพ่อเลยล้กกระบุนเก็ดมามาพยายเข้ากองดีมากนียนี่นี่อยังคนนี้นะ เาียอา่าสบัวบัวลูกนี่เอเอจะคนละลูกเก่เาเร้สาในชื่อ,อยังเป็วจะาอ่ะนางเงิางาเาางนินนางเงินอางเน,นอ,นนอลำเงน,นโ้งามเนาะ <c oughs> อ๋ลูกสาวเป็นหน้าบอ <c oughs> อก <c oughs> นี่เด้อนชื่อนางยังไีคม่มชืไปแล้ว นะขาวห้องน้ำแะบาดนี้เงยแต่ออกเงยแตกออกแรเขาห้องน้ำเลยพี่ดองยานกงเนาะยันกองบลลบบ่กองกซาองยานกงจะล้มเลยเป็นบ่บอลัดอยู่แตางเฮ็ดสู้นิวสู้อย่างซีกมาเราว่าเรามาเขากองเนี่ขยักเขากองคุณนียุนยากเล้ยไปนู่น

สาวรำเงินกดเชาฟสาวมีกระซาห้องเซวีนี่ก็เสาวสาวรำเงินอ๋อนาะมีผู้บ่าวหรือ,ปอเปอออล,ล,เล,ล่าย่งโน้มีโทษเนาะเฮะยากมต่อให้มอยากให้่วยอ้าวเมาแล้วนี่ยูดโทรศัพท์ในบักไลาเลยอยู่ในช่องบารลับอีหลเลยสาวรับเงิน คนนั้นเนี่ยซื้อ,อยังไง,นนงวเงเะนวเนิ่ยื่อชีน้ำตาลื้อยังสงอมอิมคนดีชี้งามเนาะโอคนไปแล้วเนี่เห็นบ่แบบนี้โอ้ข้าวปูชิค่าลายขนาดเลยพี่น้อย่งแถวนั้นนะพี่หัชิค่าตะไคร่หอมมาเต็มมาเลยนี่ กระบนนี่นี่นาเลยเขาผูดได้ลายนี่ยเขาไปขายอยู่เวียดเลยอกอแล้วกับตลาดเซาเสเดนตลาดเซาบันเดสวรรค์คารวาคายไปตกอยู่ตลาดเซาบันเดสวรรค์เราเขาไปขายอยู่ตลาดเวียดเจ้าเอาใส่ปิดซอบเป็นซอบไปขายแล้วพออยู่เวียดเนี่ยเขาซื้อหลายไปเวียดได้ขายอยู่แล้วอันเวียดนี่ เขาซื้อเอาไปคันบางเอ้์ในห้องหฮมนี่ซื้อนี่เขาซื้อไปบอลของอาบอบโนดอ่ะนะน้องเป็ดบอลเข้เอามัดซ่ามัดซ่ดาภาษาเพียดยู่ทำมันจะต้มหัวชีข่ายหลายๆสำหรับป้อยอายตอนนั้นเอามามเฮ็ดอบโนวดปูนไฟ ขับไปไหนก็นยังลายล้งอยู่เหื่นแต่ว่าเป็นลักษณะแบบนี้เลยทุกคนเ้ในนี่เหื่นติดติดกันเลยเลยติดกันเหื่นที่ที่เลยทางในเดี๋ยวเวลาพาทุกคนขี่เข้าไปเบิ่งเนาะเป็นอะไรโอ้วิวด้านนี้งามเลยทุกคนเลยเ่ยู้สาวันรีอยู่นี่เลยู้สาวเลยเยอะดับเครื่องก็นี่กองตารางเลยใต้ไฟแล้ว รายการทางไลน์สาวร้เงินกับสาวสริมสริมมาสิมเธอสีดำตาหะน่มาเข้ากล้องน่ะตัวเอิญใจคักแปลบุเกตีนี่นี่คนนี่กัคนงามอนาคตเลยน่อยแล้วนาคนงามอนาคตอนนน่าจะประมาณแปดปีแล้ว นรกเดียนดีจ้าวแนละ้วนี่คือบรรยากาศภายในหมู่บ้านทุกคนเลยก็โอ้ยิ่งงามเลยทางนี้นี่เนาะมีกุ๊บมะพร้าวเป็นบ้านเก่าบ้านแก่าเลยทุกคนเลยเนี<อ>่ยบ้านแก้มซีเนาะแต่ว่าน้ำซีเนี่ยบัรลต์น่าจะบริพาทุกคนลงไปเบื้องเนาะเพราะว่าวิวนี่บมงงามแล้วมันจะมืดแล้วเริ่มจะมืดแล้วทุกคนเลยเก็บแผ่นกองให้เบื้องบรรยากาศเนาะ คนในหมู่บ้านนี้ค่อนข้างมีรายได้ดีเลยทุกคนเลยหกจักรของงานกระลายอยู่เขตนนี่นอกระกาบ,บริษัทกระลายแ่นผู้ใดที่บริการได้ขายก็เขาเจะไปเป็นกรรมกรอยู่หงจักรของงานแถวนี้ตามบริษัทเนาะก็ควมีรายได้เนาะนี่แลอะคาโซนกวยชนอ้อยเขาเจ้ากับกว้างอยู่แถวน,นี้มาเชื่อมต่อกับสายแดนติดจอดกับเวียดนามทุกคนเลย Lạp ngay phù mì lắng ngay cân nhạc phù lắng ngay cân nhạc, annoy nó. Cavidio ní chưa thể chịu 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 พ่มาทางนี้ดนนบารับไหมพจักบอเคยเห็นบ่เห็นบ่เหรเคยเคยเคยบ่จ้าเคยบ่เคยเคยบ่เคยเห็นบ่บารับเคยคิอไปเคยเคยเคยเนาะจ้าเคยเห็นเห็นบาับอยู่ซ่องไหนได้บ้านไหนอ่าเคยเคยเห็นเคยเคยเห็นประชาม ก็เคยที no ่ตามบ้าเลยหู้โล่กับเราอันอยู่บ้านใดนะหู้โลบเราอยู่บ้านใดทุกคนเลยโอ้ไปเทสโอเคบ้านนี้บัลัดมาลายเทื่อแต่ว่าเบรนกีภาบรรยากาศเนาะแต่คนหูจักกับบัลัดกับหู้หลายได้อยู่บ้านนี้เลยคนเลยคนหูจักก็อยู่เพราะว่าตอนบาลัดเป็นผู้บ้าขึ้นไม่นะบัลัดขึ้นมาลินเนาะสะมาลินมาหาเงินอยู่แถวนี้ก็หลายลายเชื่อ บุรีเนียนนะบ้านนี้นห่างกับบ้านบวรรัดดีประมาณหกสกิโลเมตรประมาณนั้นแหละเอไกลไปไดเนาะเอาฝากพี่น้องทุกคนที่กำลังติดตามชมคลิปนี้กดไลค์ลกดแชร์กดติดตามคอมเมนต์เพื่อเป็นกำลังใจให้เวลัดเฮ็ดคลิปในครั้งต่อไปเนาะทุกคนเนาะติดตามเส้นทางการเดินทางของบวรรัดในคลิปสัตว์ไปคลิปนี้ลาทุกคนไปก่อนสวัสดีบ๊าบาย เด้อแทงหบเด้อหนึ่งสองซ้ำหนึ่งสองซ้ำมืดแล้วบอลจะไปจับโกกัดเลย